ช่วงอาหารสร้างสุขกับฟาร์มเฮาส์
อาหารสร้างสุขกับฟาร์มเฮาส์วันนี้ Madame Tuang ภูมิใจนำเสนอแซนด์วิชปูอัดไข่กุ้งรสแซ่บค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ขนมปังแซนด์วิชฟาร์มเฮาส์เนื้อนุ่มอร่อย น่ารับประทานค่ะ น้ำยำรสแซ่บนะคะ ประกอบด้วยสลัดครีมค่ะ น้ำมะนาวค่ะ พริกขี้หนูซอยค่ะ ตะไคร้ซอยค่ะ หอมแดงซอยค่ะคลุกเคล้าเข้าด้วยกันค่ะ และที่ขาดไม่ได้คือขนมปังแซนด์วิชเนื้อนุ่มอร่อย น่ารับประทานค่ะ เรียงผักค่ะ ตามด้วยปูอัดฉีกเส้นๆแบบนี้ละค่ะ ใบสะระแหน่ค่ะ น้ำสลัดที่เตรียมไว้ค่ะ โรยด้วยไข่กุ้งค่ะ ปิดทับด้วยขนมปังแซนด์วิชแบบนุ่มๆอีกชั้นหนึ่งค่ะ และนี่ละค่ะแซนด์วิชปูอัดไข่กุ้งรสแซ่บค่ะ เมนูที่สุดแซ่บเกินคำบรรยายเลยค่ะ ติดตามสูตรได้ทาง Facebook ของ Madame Tuang และฟาร์มเฮาส์ค่ะ